การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค แนะวิธีใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัย หากเกิดน้ำท่วมบ้านชั้นเดียว ปลดคัทเอาท์หรือเซอร์กิตเบรกเกอร์และย้ายอุปกรณ์ไฟฟ้าไม่ให้น้ำท่วมถึง ห้ามใช้ไฟฟ้าโดยเด็ดขาด และเคลื่อนย้ายออกจากบ้านสำหรับบ้าน2ชั้นที่มีการแยกวงจรไฟฟ้าในแต่ละชั้น ปลดคัทเอาท์หรือเซอร์กิตเบรกเกอร์ชั้นล่างเพื่อตัดกระแสไฟฟ้าออกจำไว้นะครับว่า ห้ามใช้ปลั๊กและสวิตช์ไฟฟ้าที่น้ำท่วมถึงเด็ดขาด อย่าสัมผัสสวิตช์และห้ามใช้ไฟฟ้าในขณะที่ตัวเปียกหรือสัมผัสน้ำสำหรับการฟื้นฟูบ้านหลังน้ำท่วม ควรสำรวจและตรวจสอบเครื่องใช้ไฟฟ้าว่าชำรุดเสียหายหรือไม่ก่อนใช้งาน ควรเรียกช่าง หรือผู้มีความรู้ทำการตรวจสอบสวิตช์หรือปลั๊กที่ถูกน้ำท่วม ก่อนที่จะกลับมาใช้งาน ตรวจสอบภายในบ้านว่าไม่มีสัตว์ร้ายหรือแมลงต่างๆหลบซ่อนอยู่ ด้วยความห่วงใยจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค